สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาทำแกงกะทิไก่ใส่หน่อไม้เหลืองกันนะ อ่าอันดับแรกมาเริ่มทำกันเลย ตั้งหม้อแล้วก็ใส่เป็นกะทิกล่องลงไปนะ อะพอกะทิเริ่มเดือดเราก็ใส่เป็นพริกแกงเผ็ดลงไป แล้วก็คนพริกแกงกับกะทินะ ให้เข้ากันนะ พอพริกแกงกับกะทิเริ่มเข้ากันแล้วนะ ทีนี้เราจะใส่เป็นเศษไก่ที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไปนะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะ พอคนให้ทุกอย่างเข้ากันแล้วทีนี้เราจะมาเติมน้ำเปล่าลงไปนะ นี่เติมลงไปเลย พอเราเติมน้ำเสร็จแล้วเราก็คนให้ทุกอย่างเข้ากัน พอคนให้ทุกอย่างเข้ากันแล้วทีนี้เราจะมาปรุงรสกันเลยนะ ใส่เป็นน้ำตาลปี๊บนะ แล้วก็รสดีนะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำปลานะ เพื่อนๆชอบรสไหนก็ปรุงตามชอบเลยจ้า พอได้รสที่เราต้องการแล้วทีนี้เราจะใส่เป็นหน่อไม้เหลืองนะ ที่เราได้ล้างทำความสะอาดไว้แล้วใส่ลงไปเลย ทีนี้เราก็จะมารอให้ทุกอย่าง สุกเดือดเข้ากันนะ พอทุกอย่างเดือดเข้ากันแล้วทีนี้เราจะใส่เป็นเลือดไก่นะ ที่เราหั่นไว้ใส่ไปเลยเยอะๆจุกๆนะจ๊ะ นี่เครื่องแน่นๆกันเลย ตามด้วยใบมะกรูดนะ ใส่ลงไปเลยแล้วก็พริกขี้หนูที่เราหั่นไว้จ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้า นี่น่ากินไหมจ๊ะ พอทุกอย่างเข้ากันแล้วทีนี้เราก็จะมาใส่เป็นใบโหระพาปิดท้ายนะเพื่อความหอมจ้า ใส่ลงไปเยอะๆเลย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ แกงกะทิไก่ใส่เลือดใส่หน่อไม้เหลืองจ้า ตักพร้อมเสิร์ฟจ้า